เบิ่งเพิ่นปลูกแปลงปลูกผักบุ้งแก้วจ้ะ ปลูกใส่ในไฮ่นา นี่เด้ โอ้ นี่เด้ นี่เด้ เบิ่ง พาเบิ่งใกล้ๆ พาเบิ่งใกล้ๆ ใส่ก๋วยเตี๋ยว ผัดเฮ็ดหยังก็แซ่บ นี่เด้ ยอด ช่วงนี้ โอ้ พุ้นน่ะ ขาวอัวรัวเลยพุ้นน่ะ นี่นะ ผักบุ้งแก้ว เขาเอิ้นผักบุ้งแก้วนี่ ยอดใหญ่ ยอดอวบดีขนาดเลย แหนก็มีตอนนี้ แหนแดง ขายนำบ้านเฮานี่เต
ไปตลาดนัดเนี้ยครับ
อ๋อ
ผู้สั่งเพิ่นก็ไปส่งเพิ่น
ใส่ก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว เพิ่นว่าอั่นผักบุ้งแก้วใส่ก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บกว่าผักบุ้งจีนเด้ มันกำลังใส่ปุ๋ยบำรุงนำ บำรุงยอด โอ้ย
เก็บไปส่งเพิ่นหรอกว่าร้านค้านี่เด้
เก็บไปส่งเพิ่นบ่ ผักคันจองก็มีแต่พุ้น ทางพุ้นงาม ตามมาดูใกล้ๆ โอ้ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ ทางพุ้น พาลัดเลาะไปดูทางโน้น ยอด ใส่ล่ะ ฮึบ บ่ใส่เกิบบูทกับหัว โอ้ย ลม เฮ้ ยอด ยอดขาวงามอัวรัวเลยพุ้นนะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดส่งตลาด เฮ็ดส่งตลาดนัด ปลูกส่ำนี้ละจ้า นี่ พื้นที่ส่ำนี้ล่ะ นี่ก็สามารถเป็นเงินได้ ยามนั้นเพิ่นก็สูบน้ำจากสระมาใส่ นี่ บำรุง ใส่ปุ๋ยบำรุงนำ บ่ใส่ก็บ่งามเนาะ นี่นะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ยอดงามๆ อัวรัว งามอย่างดีเลย ได้สนใจก็สั่งเพิ่นได้ เพิ่นบ่ทันได้เก็บ เพิ่นว่า เก็บทุกมื้อ นี่เบิ่งยอดขาว ยอดขาวงามๆ พุ้นน่ะ ผักบุ้งแก้วแหม เอาไปเฮ็ดอิหยังเกาะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวสีชมพูเขาเอิ้นว่าอิหยังวะ ปลูกผักคันจองแซมนำพุ้นน่ะ ยอดแหม ช่วงนี้เพิ่นว่า ยอดมันสิลงแล้วว่าซั่น ยามมื้อเช้ามันสิสั่น สากลากขาวอัวรัวเพิ่นว่า นี่ยอดผักบุ้งแก้ว น้ำมันก็ขังอยู่ในนี่ล่ะจ้า แหนแดง แหนแดงก็เต็มอยู่นะ นี่ยอดผักบุ้ง ส่งตลาดนัดแหน่ ส่งนำร้านค้าแหน่ ซี้นะจ้า เขาเจ้าสั่งก็เอาไปส่ง เก็บไป กำละ 10 บาท 20 บาทก็พอได้ตื่มกัน นี่ มันปลูกง่ายๆ หนึ่งจ้ะ แล้วมันก็แผ่ แผ่เร็วคือหยังเนี่ย เพิ่นปลูกผักคันจองแซมนำนี่ เพิ่นบ่ค่อยได้เก็บว่าซั่น ผักคันจอง เก็บแต่ผักบุ้งแก้ว เดือนหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งก็ได้จั่งซี้ปุ๋ยเนาะ มันก็แช่ลงในน้ำ แล้วก็บำรุงไปพร้อม อย่างมันก็ต้องใส่ปุ๋ยนำ นำค่อยสิงาม น้ำก็หลายอยู่ตอนนี้ สวยงามอยู่ อันนี้ปลูกไฮ่นาหนึ่ง ปลูกไฮ่นาหนึ่ง นี่น้ำทางนี้เพิ่นก็สิสูบเข้าไปใส่จ้ะ น้ำไหล อันนี้สิหลายผักคันจอง อู้ แหน แหน อู้นะ อู้ อย่างหนาเลยแหน แหนแดง นะ สวยงาม จักหน่อยก็จะได้เก็บอีกแล้วนี่ ปู๊นทางพุ้น อันนี้ทางนี้มันสิมีแต่ผักบุ้ง ผักบุ้งเกิดเองทางนี้ ปู๊นทางพุ้น โอ้ มันไปยากนะทางพุ้น เอามาให้เบิ่งจ้ะ นี่ ปลูกส่ำนี้ก็ได้ขายจ้า นี่ ประมาณไฮ่นาหนึ่ง